สวัสดีครับพี่น้อง วันนี้จะมาติดกระเป๋าหลังนะครับพี่น้อง ไปลุยกันเลยพี่น้อง สีชมพูเลยพี่น้อง สีชมพูหวานแหววเลย เสร็จไปข้างหนึ่งครับพี่น้องนี่ข้างหนึ่งครับ เสร็จเรียบร้อยครับพี่น้อง แต่หนึ่งตัวแล้วครับ สีชมพู นี่ ขอบคุณครับพี่น้องที่เข้ามารับชมนะครับ บ๊ายบาย